โอเค ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมอยากใส่หมากกันอีกเช่นเคยเนาะก็คลิปค่อนข้างที่ยาวนิดนึงเนาะแล้วก็เพื่อไม่การไม่เสียเวลาเนี่ยก็ผมก็จะตัดไปที่โหมดทดลองฮีโร่แบบรวดเร็วเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยโอเคก่อนเข้าไปเล่นเนี่ยก็อธิบาย passive แล้วก็ skill กันเหมือนเดิมนะครับผมก็ต้องบอกนะว่าสำหรับ Tulen เนี่ยก็ฮิตในแข่งแล้วก็โกงสุดๆนะไม่ว่าจะเป็นในแข่งหรือว่าใน rank ระดับสูงนะครับผมก็จะเห็น Tulen เนี่ยไปอยู่ใน jungle นะผมหรือว่าในเลนกลางเนี่ยก็ยังเล่นได้ไหมก็ยังเล่นได้นะเพราะเป็นตัวที่สามารถเล่นต้นเกมได้ดีนะแต่ว่า late game เนี่ยก็เก่งไหมใน patch นี้ก็เก่งอยู่นะเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นก็จะอธิบาย passive แล้วก็ skill กันก่อนเลยนะครับผมโอเคสำหรับ passive ของ Tulen นะผมถ้าใครสังเกตดีๆเนาะใต้ mana เนี่ยก็จะมี stack ขีดสีดำเนาะถึง4ขีดนะครับผมก็ถ้าสมมติว่าเราทำใช้ skill เนาะใช้ skill อะไรก็ได้นะผม skill 1 skill 2หรือ skill 3เนี่ยก็ทำให้ stack ตัวนี้ขึ้นมาเนาะแล้วก็จะเกิดสายฟ้ารอบตัวของเราแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตัว stack เนี่ยสามารถเพิ่มได้จากฮีโร่ที่เป็นศัตรูนะผมหรือว่าจะเป็น creep ป่า creep lane อะไรพวกนี้มันก็ขึ้นทุกตัวเนาะเดี๋ยวเราทำให้ดูนะสมมติใส่ buff ฟ้าอย่างเงี้ยปุ๊บ ไหม stack สายฟ้าก็ขึ้นเนาะ เห็นไหมเห็นไหม ก็เอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าทำให้เกิน4ขีดนี้ได้เนี่ยตัวสายฟ้าก็จะ stack ก็จะขึ้นมานะครับผมใส่ ท่าหนึ่งเนาะก็จะเพิ่มมา3ขีดนะท่า2ก็ มา2ขีดนะ แล้วก็ ultimate เนี่ย ก็ขึ้นมาเช่นกันเนาะขึ้นมาขีดหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรื่องการเก็บ stack trick เล็กๆน้อยๆเนี่ยผมจะเอาไว้บอกช่วงอธิบาย passive แล้วก็ skill เสร็จก่อนนะครับผมโอเคทีนี้เรามาดู skill หนึ่งกันบ้างเนาะเดี๋ยวขออนุญาตปิดตัวลด cooldown แป๊บหนึ่งนะครับผมนะโอเค ท่าหนึ่งเราก็จะเห็นกันไปแล้วเนาะสำหรับ skill หนึ่งก็จะเป็นการปล่อย3แฉกออกไปนะครับผม ตัวภาษาอังกฤษผมอ่าน อาจจะออกเสียงไม่ถูกเนาะก็งั้นขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับผมโอเค เราปายิ่งปาใกล้ก็ยิ่งแรงเนาะแล้วก็ปาใกล้เนี่ยก็จะได้ stack ถึง3ขีดเนาะปาไกลก็ได้แค่ขีดเดียวนะผม แต่ว่ามันจะมีมุมปาไกลอยู่เนาะที่สามารถทำให้ได้3ขีดเนาะแต่ว่าจะใช้กับฮีโร่ที่มีเป้าหมายเยอะๆค่อนข้างดีพอสมควรนะครับผม โอเคเนาะสำหรับ skill หนึ่งก็มีประมาณนี้ทำความเสียหายค่อนข้างแรงเนาะถ้ายิ่งโดนเยอะก็ยิ่งแรงผมถ้าโดนน้อยก็เบาตาม ตัว skill เนาะก็ค่อนข้างที่จะ make sense นะครับผมโอเคทีนี้เรามาดู skill 2กันบ้าง skill 2นี้ก็จะเก็บชาร์จได้ถึง3ครั้งเลยเนาะเราก็จะเห็นสังเกตตรงเลข3อยู่ตรง skill 2เนาะ มันก็จะเป็นการ teleport ตัวเองออกไปนะผมก็ตามทิศทางที่เราเลือกเนาะ นี้เลยเนาะเลือกซ้ายเลือกขวาอันนี้เรากดแชร์ไว้เราก็สามารถเลือกทิศทางได้ผม เราจะสะบัดอย่างนี้เนาะ ถ้าเราเลื่อนไปข้างหลังก็ไปข้างหลังเนาะใส่ตูมันก็ จริงๆตรงนี้เนาะถ้าเรา dash ตรงปลายเงี้ยมันก็จะได้แค่ขีดเดียวเนาะ โอเค เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเนาะมันก็เป็นการแบบ dash ไปเนาะถามว่าท่านี้ไม่อมตะไหม ก็ไม่นะครับผมเดี๋ยวเราปิดอมตะให้ดูเนาะ เราโดน skill โดนป้อมยิงไม่เป็นอมตะนะครับผมนี่เมื่อกี้กดพอดีอยู่นะ โอเคก็ประมาณนี้ก็ทีนี้ก็มาดู ultimate เนาะก็ค่อนข้างจะเป็นไฮไลท์เลยเนาะสำหรับ Tulen ผมโดย skill มันค่อนข้างที่จะ เก่งเลยเนาะสำหรับ ในเรื่องของการไหลแล้วก็เร่ง passive ให้เกิดขึ้นนะ โอเค เรากดปุ๊บมันก็จะเป็นการยิงนึกกรูออกไปนะผมมันเสียงกรูเนาะ <laughs> ไม่รู้ใครคิดอย่างนั้นเหมือนผมหรอนะ ตัว skill เนี่ย passive พิเศษของ skill ultimate หรือว่า Thunderbird เนาะก็จะทำให้ ตัวลด cooldown เนี่ยลดลงถึง 80% นะถ้าเราฆ่าศัตรูได้หรือว่า assist ได้นะครับผมก็คือเวลาเรายิง assist เนี่ยสมมติว่าศัตรูเนี่ยตายไปก่อนแล้วเรายิง หลังจากที่มันตายไปแล้วเนี่ยเราก็จะทำให้ ตัว ultimate เนี่ย cooldown กลับมานะครับผมประมาณ 80% เนาะเดี๋ยวเราจะฆ่า พอขาดเนาะให้ตายนะครับผม แล้วเราก็จะยิง ulti ให้ดูเนาะ เลือดประมาณนี้ปุ๊บ ไหมจาก30วิเลยนะเหลืออยู่5วิเลยนะครับนี่ค่อนข้างเร็วมากเลยนะแล้วยิ่งถ้าเรามี cooldown ประมาณ 20% นะในช่วง late game หรือว่าต้นเกมเนี่ยมันก็ไวกว่านี้เลยนะประมาณ 2-3 วิเลยนะถ้าเราฆ่าได้หรือ assist ได้นะผมสำหรับ ultimate เนาะ skill passive ก็ประมาณนี้เลยเนาะคร่าวๆนะผม โอเคเดี๋ยวนี้เรามาดูวิธีการ combo เนาะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มจาก combo ก่อนนะก่อนที่เราจะไป trick นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเรียกวอลคาร์ดกลับมานะครับผมเดี๋ยวเราจะอธิบาย combo พื้นฐานกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับ combo ของ Tulen เนี่ยก็ เห็น ทำไม่ว่าจะเป็นกับ creep หรือกับคนเนี่ยก็จะใช้ skill นี้ก่อนเนาะสมมติว่าเราดักพุ่มส่วนใหญ่ก็จะใช้ในช่วงที่ดักพุ่มแบบศัตรูแบบอยู่ประชิดตัวเราเนาะ สมมติว่าเขาเดินมาลายตรงนี้เนาะเขาเดินมาตรงน้ำเนี่ยเดินปุ๊บเนี่ยเราอยู่ในพุ่มนี้เราก็ปา1ปุ๊บแล้วก็2 dash ใส่เนาะถามว่า combo นี้ดียังไงก็ค่อนข้างที่จะรีด damage ได้รุนแรงเนาะถ้าอยู่ใกล้ๆประมาณนี้ระยะเผาขนเนี่ย เรา skill 1ไปปุ๊บแล้วก็ dash ปุ๊บไหม stack passive ก็เกิดขึ้นด้วยนะแล้วเราก็ทำ damage ไปด้วยจากการใช้ skill ยัดหน้าเข้าไปนะผม นะอันนี้ก็คือ1 2เนาะ1 2ปุ๊บ แล้วก็มี combo นึงนะในการ kite นะผมในช่วง late game เนาะเพราะว่า combo นี้ค่อนข้างที่จะใช้บ่อยในช่วง late game เนาะถ้าสมมติว่าเราเกมตามจนการจะเคลียร์ creep กันบ้าอะไรพวกนี้เราก็จะใช้ skill 1ไปก่อนนะเราจะอยู่ใกล้ๆประมาณนึงอาจจะไม่แนบมากเนาะประมาณนี้เราก็ dash ออกมาปุ๊บอย่างนี้เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการใช้ skill เนาะมันก็จะเป็นการ kite เนาะสมมติว่าเราเดินไล่อย่างเงี้ยเราก็ kite ไปเรื่อยเนาะจน passive เราขึ้นมาก็ได้นะผม ไหม ก็ประมาณนี้แล้ววันนี้มาดู combo เต็มกันว่า combo เต็มของ Tulen ก็ มันก็คล้ายๆกันเนาะเราใช้ ถ้า skill หนึ่งเนาะแล้วก็ Lightning Strike ครับป้องกันปุ๊บแล้วก็ยิง ulti ตุ้ม ก็ไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับ combo Tulen เนาะ แล้วก็ combo ในช่วง late game ที่ผมเห็นบ่อยๆนะสำหรับ สาย jungle เนาะก็ทูเลนเนี่ยสาย jungle แบบนี้ค่อนข้างจะแรงมากเนาะเป็นตัวที่แบบว่า2 skill ทีก็มีดับวูบลงไปนอนคุยกับร่างม่วงๆได้เลยนะครับผมก็เราจะกด2ไปก่อน2 1ปุ๊บแล้วก็ ulti ปุ๊บ นี่อันนี้คือช่วง late game เลยนะคือ carry mage ไอ้พวกตัวบางนี่คือโดน skill 2 skill นี่คือ ตายได้เลยนะแบบแรงจริงๆนะครับผม เดี๋ยวจะอย่างนี้ก็ได้นะเราจะ kite แล้วก็ยิง ulti นี้ก็ได้นะเราจะหนึ่งแล้วประมาณนี้เนาะอาจจะไม่ใกล้มากนะผมเพราะว่าอาจจะโดน skill ได้นะถ้าในสถานการณ์จริงผมเราจะไม่ได้ยืนใกล้ปล่อย skill อะไรแบบนั้นเนาะ ปุ๊บ dash ออกปุ๊บแล้วก็ยิง ตุ้มเห็นไหม passive จะขึ้นมาพอดีเนาะ โอเคสำหรับ combo มันก็ ไม่มีอะไรมากนะเราจะ dash พุ่งปุ๊บยิง จริงๆการใช้ skill เนี่ย มันก็ไม่ตายตัวนะว่าจะใช้ skill ไหนก่อนแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็ใช้ skill ที่ไกลกว่าเนาะในการตอดเนาะก็คงไม่มีใครเอาตัวแบบเข้าไปเสี่ยงถึงขนาดนั้นถ้าเกมไม่นำจริงๆนะครับผม โอเคสำหรับ combo แล้วก็ อะไรต่างๆเนาะในการเล่นเนาะมันก็มีประมาณนี้นะผมมันก็ไม่ได้ตัวที่ combo หรือว่า skill อะไรยากมากมายเนาะขึ้นอยู่กับจังหวะในเกมมากกว่าเนาะสำหรับ Tulen นะครับผม มาเดี๋ยวทีนี้เรามาดู trick เล็กน้อยกันบ้างเนาะสำหรับการ รีด damage นะครับผม ทีนี้ เราจะปิดอมตะของวอลขาดลงเนาะเดี๋ยวเราเพิ่มของให้ตัวมันหน่อยเนาะเพื่อจะให้มันไม่ตายไวนะครับผม โอเค passive ของท่าหนึ่งไม่ใช่ passive ของตัว Thunderclap เนาะ ถ้าสมมติว่าเราช็อตครั้งแรกเนี่ยจะแรงเนาะ ถ้าช็อตรอบต่อไปจะเบามากเลยเห็นไหมเมื่อกี้แค่100กว่าๆนะครับ ปึ๊บ ช็อตแรก500ไหมช็อตต่อไป103 104 102 103เนาะก็ประมาณนี้เนาะก็คือ damage เนี่ยจะลดลงเหลือฮิตละ 20% เองเนาะจาก damage ที่เรามีนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะน้อยมากเนาะทีนี้สำหรับใครที่เล่น Tulen อยู่นะค่อนข้างที่จะรู้ดีเนาะในการ kite ด้วย passive นะผมถ้าเราแบบ ติด passive อย่างนี้ใช่ไหม เราช็อตรอบแรกแล้วเราก็ออกห่างมาเนาะแล้วก็เอาเข้าไปอีกรอบเห็นไหม เราจะได้500มาถึง2ครั้งเลยเนาะแต่ถ้าใครแบบเซียนหน่อยอาจจะได้500ถึง3ทีเลยเนาะ ช็อตหนึ่งเราออกมาเร็วๆก่อนแล้วก็มาช็อตอีกรอบหนึ่งคือมันจะมีช่วงเวลาในการหน่วงของ skill เนาะ skill ก็จะไม่คำนวณว่ามันช็อตต่อเนื่องเนาะก็จะช็อตแบบทีละนิดทีละหน่อยนะเราจะช็อต ช็อตครั้งหนึ่งแล้วก็ dash ออกอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปแล้วเข้าไปอีกรอบนึงแล้วก็เข้ามาอีกปุ๊บเห็นไหม500ถึง3ครั้งเลยนะผมสำหรับการรีด damage จากการใช้ passive เนาะก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับใครที่เล่น Tulen อยู่หรือว่ายังไม่รู้ skill พวกนี้เนาะ ก็ลองไปทำกันดูได้นะผมหรือว่าในสถานการณ์เกมจริงเนี่ยถ้าใช้เป็นได้เนี่ย damage มันก็จะรีดได้มากมายมหาศาลเลยนะครับผม โอเคนะ โอเคทีนี้เรามาดูวิธีการจัดการกับ stack เนาะ stack เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตัวฮีโร่ก่อนแล้วกันเนาะ skill หนึ่งอันนี้ก็อธิบายไปเนาะถ้าหรือว่าเราอยู่ใกล้อย่างเงี้ยระยะเผาขนตูดของมันเลยเนี่ยก็ ปุ๊บจะขึ้นมา3ขีดเลยเนาะ แล้วก็ถ้าเราอยู่ไกลเนี่ยอยู่ไกลประมาณเนี้ย ได้แค่ขีดเดียวถ้าเราแบบเล็งแบบให้ skill มัน มันไม่ได้ห่างตัวจนเกินไปเนี่ยแบบ ติดขอบเนี้ยก็ติดถึง2 stack ได้เหมือนกันนะ ในตัวเดียวผมถ้าระยะประมาณนี้นะ เห็นไหมประมาณนี้เลย แต่ ไม่มีใครเขามายืนเลงอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนใหญ่เขาก็จะ make sure เอาใกล้เอาไกลเนาะแล้วก็ไขออกมาอย่างงี้เนาะ แล้วก็ skill 2เนาะวิธีการเก็บถ้าเราจะเก็บแบบเอาแบบ2ขีดเนาะเราพยายาม dash เลยเขามาหน่อยเนาะเนี่ยประมาณกลางๆขีดตรงนี้เนาะปุ๊บนะจะได้2ขีดนะแต่ถ้าเราแบบblink ใส่เขาเนี่ยตรงปลาย skill เนี่ยเราจะได้แค่ขีดเดียวนะผมก็สำหรับการเก็บ stack ก็ประมาณนี้เนาะส่วน ultimate เนี่ยก็ ยิงไปมันก็ได้แค่ขีดเดียวนะผมก็ไม่มีอะไรเนาะสำหรับ ultimate มันเป็นฮิตเดียวเนาะ ถามว่าออก Boomstick มา มันขึ้นไหมมันก็ไม่ขึ้นเนาะ เห็นไหมก็ขึ้นมันแค่สักขีดเดียวนะ skill ก็ส่วน skill เนาะส่วน passive ของ item ก็คนละอย่างกันนะผมก็ไม่สามารถเร่ง stack ได้เนาะ โอเคเนาะ ทีนี้มาดู trick การเพิ่มอีกอย่างหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราจะ กำจัด wall ขาดออกไปก่อนนะครับผมเฮ creep ตู้ตาตุ่มตัวของเราก็เดินมาเทียบร้อยวิธีการเก็บ stack 3ขีดของผมใน มุมนี้เนาะถ้าเราปาในระยะมุมเนี้ย เห็นไหม ขีดจะขึ้นมาถึง3ขีดนะนี่เผื่อคนไม่รู้นะถ้าสมมติว่าเราจะต้องการที่จะปาระยะไกลแบบว่าจะเอา3 stack เลยเงี้ยก็ปามุมที่ผมปาเลยนะ ด้านข้างประมาณด้านข้างแบบเฉียงๆหน่อยนิดนึงนะครับผมเราก็จะได้ตัว passive ขึ้นมาเนาะเดี๋ยวเราจะขายของนะผม เราจะได้ skill ไม่แรงเกินไปเนาะ creep มันจะตายไวเนาะ เดี๋ยวเราดูมุมนี้เนาะ พยายามเล็งนะครับผมเล็งดีๆเนาะเนี่ยเราก็ปาปุ๊บ ไหมเราจะได้3ขีดเลยเข้าไป dash ปุ๊บ ถ้า dash ดีๆเราก็จะได้ passive เลยนะครับผมแล้วก็วิธีการเคลียร์ creep เนาะก็คล้ายๆกับการแบบ burst ศัตรูเนาะเราอาจจะ skill 1ใกล้ๆแล้วก็2 dash ปุ๊บเราจะได้ passive พอดีเลยเนาะ แล้วก็วิธีการเล่น Tulen เนาะก็อย่างที่รู้กันนี้ครับผมการมี passive รอบตัวนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกเดินแบบปลอดภัยนิดนึงเนาะอันนี้ก็เป็น ความรู้สึกส่วนตัวในการเล่น Tulen เนาะเห็นไหมวิธีการเคลียร์ creep มันก็โคตรไวนะ dash ปุ๊บเห็นไหมหายหมดกอง <laughs> คือ ช่วงต้นเกมถ้ามี skill 1 skill 2เนี่ยก็ dash ใส่ไปเลยนะ ถ้าไม่โดนแบบศัตรูแบบดักตุยตูดเราตรงกลางแม่น้ำนะครับผม <laughs> โอเคเนาะอันนี้ก็เป็น trick เล็กน้อยนะในการเก็บ stack นะครับผม นะ ทีนี้เรามาดู Easter egg เล็กน้อยนะครับผมสำหรับ Easter egg เนี่ยก็จะ ถ้าใครได้ดูเนื้อเรื่องของ RoV หรือว่าตอนที่ Tulen เข้าใหม่ก็จะมี cinematic เนาะที่เกี่ยวกับ Tulen เนาะแล้วก็ตัวเลสเตอร์ผมก็จะเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันเนาะแล้วก็เป็นทั้งศิษย์อาจารย์นะครับผมก็เวลาเรายิง ultimate ใส่ ตัวเลสเตอร์เนี่ยก็จะทำความเสียหายเป็น True Damage ด้วยนะครับผมแล้วก็ True Damage เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นตามเลือดเนาะยิ่งเลือดน้อยก็ยิ่งแรงนะครับผมเดี๋ยวลืมอธิบาย passive ตัว ultimate นิดนึงเนาะก็ อธิบายตัว Easter egg ไปเนาะเพราะว่า ultimate เนี่ยยิ่งเลือดน้อยก็ยิ่งแรงเนาะถ้าเรายิงศัตรูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนาะเห็นไหม ยิ่งเลือดน้อย damage ก็ยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะผมไหม400ไหม600ไหม ปุ๊บโอ้1,800ไหมยิ่งเลือดน้อยคือ damage ultimate ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะผม ประมาณนี้เลยเนาะสำหรับ Tulen นะผมเมื่อกี้ทุกคนจะเห็นสัญลักษณ์บนหัวของ ตัว บอขาดเนาะก็จะเป็นการล็อกเป้านะผมสัญลักษณ์นั้นเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมโอเคสำหรับ skill passive แล้วก็ trick เล็กๆน้อยๆที่ผมรู้ในการเล่น Tulen เนี่ยก็มีประมาณนี้เนาะโอเคดูไอเทมพลังแฝงในเกมเต็มอีกเช่นเคยเนาะก็อาจจะแปะ ของ jungle ไว้ด้วยเนาะแล้วก็ของ การยืนเลนเนาะจริงๆไอเทมนี่ก็ไม่ค่อยตายตัวเท่าไหร่ผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นก็เข้าไปดูในเกมเต็มกันเลยนะครับ มาทีนี้เรามาดูเกมเต็มกันบ้างนะผมก็เกมนี้ก็จะเป็นเกม ขึ้น Supreme รอบที่3เนาะก็ตกตกขึ้นขึ้นอยู่อย่างงี้เนาะแล้วผมก็ตัดสินใจแล้วว่าจะเอาไว้ให้ rank ที่ Supreme นะเมื่อกี้ก็เป็นเซตไอเทมเนาะก็ถ้าใครดูไม่ทันก็สามารถ pause หรือว่าหยุดวิดีโอได้นะครับผมก็ไอเทมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเป็น Agony ชิ้นแรกนะผมแล้วก็ถ้ามีตัวที่ต้องตัดเลือดเราก็ออกตัดเลือดมานะแต่ถ้าแบบว่าเจอฮีโร่ที่แบบว่าแบบมี skill burst แรงๆหนักๆอย่างซาตาเนี่ยก็ออก orb มาก่อนก็ได้นะครับผมเนาะส่วน rune เนี่ยผมจะใช้เหมือนเพนเลยเนาะใครยังไม่ดูเพนเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในคลิปผมได้นะครับผมก็จะใช้เป็น Blood Magic เนาะตรงกลางนะผมแล้วก็สปิริตเนาะส่วน rune สีแดงกับสีเขียวเนี่ยก็ใช้เป็น rune mage ปกติเนาะเจาะเวท 88 เนาะ ก็เพิ่มพลังเวทมานิดนึงนะครับผมแล้วก็ถามว่า Blood Magic ทำไมมันก็ช่วยให้ผมเล่นต้นเกมได้ง่ายขึ้นเนาะประมาณกลางเกมเนี่ย rune นี้จะค่อนข้างมีผลอยู่นิดนึงเนาะ วิธีการเล่น mage เนาะก็มันจริงๆมันแทบไม่มีอะไรมากเนี่ยแหละแม้เราเดินขึ้นบนลงล่างเคลียร์ creep ขึ้นบนช่วยเพื่อนถ้ามีตำแหน่งไหนที่แบบว่า ดูจะ stomp เขาได้หรือว่าแบบหาจุดที่เราเล่นได้เปรียบเนี่ยเราก็ขึ้นไปเล่นเลนนั้นก็ได้นะผมเมื่อกี้ก็เก็บ first blood ไปอย่างสบายเลยเนาะ จริง Tulen patch นี้เนี่ยก็ต้องบอกนะว่าเป็นฮีโร่ที่ เก่งเลยนะแล้วก็ในอนาคตก็ไม่รู้ว่าจะโดน nerf หรือเปล่าแต่ไม่น่าจะโดน nerf เร็วๆนี้หรอกเนาะเพราะว่าตัวมันก็ จริงๆมันก็ไม่ได้ถึงกับแก้ทางไม่ได้เนาะมันก็มีตัวแก้ทางเยอะแยะมากมายไปมากไปเนาะแล้วก็ระยะต่างๆของมันก็ไม่ได้ถึงกับแบบโกงถึงขนาดไกลขนาดนั้นสำหรับ Tulen นะผม เนาะเมื่อกี้ก็ตายไปนะผมโดนดักพุ่มเนาะ map มืดนะผม อันนี้จริงๆถ้าเรากดโซโล่มาคนเดียวเนี่ยก็พยายามยืนต่ำๆแม่น้ำไว้ก็ดีนะผมเมื่อกี้ผมก็เดินพลาดด้วยเนาะแล้วก็ไม่ได้อ่านด้วยว่าเขาจะมาดักเราหรือเปล่านะครับผม เนี่ยไหมเราขึ้นลง gank ปุ๊บเนี่ยไหมเลนเราเนี่ยค่อนข้างที่ได้เปรียบนะว่า carry เราค่อนข้างที่เล่นดีเนาะ ก็ทำให้ผมขึ้นไป gank เนี่ยแล้วก็ได้ประโยชน์กลับมาแล้วตอนนี้ก็มี2 kill แล้วนะครับผม แล้วตอนนี้เรามี jungle เป็น ซูก้าเนาะหรือว่าแพนด้าเนาะจริงๆตอนนี้ทีมเราเล่นดีกันทุกคนเลยนะแต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบตึงๆแล้วก็มีจังหวะที่เล่นมึนๆบ้างก็อาจจะมีอยู่ บ้างนะผมเดี๋ยวก็ดูกันไปเนาะในเกมนะผม เห็นไหม การเข้าไปสไลด์ต่ออันนี้เรื่อง combo ผมก็สอนไปแล้วเนาะ จริงการ combo ก็ไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นเราจะใช้ skill ไหนไปก่อนก็ได้จะใช้2 1เข้าไปตอดเหมือนเมื่อกี้ก็ทำได้เนาะแต่ว่า ถ้าเกมไม่ได้นำเนี่ยก็ไม่ได้แนะนำให้ทำ skill นั้นเท่าไหร่นะครับผม ก็ค่อนข้างที่อันตรายเนาะใน rank ที่แบบว่าสูงๆเนี่ย เห็นไหม เนี่ยบางทีมันเนี่ยเรายิงอันตรงติไล่เข้าไปก็ได้นะบางทีเราไล่เขาให้กลับบ้านแล้วก็เอา position เราคืนมาอันนี้ก็ไม่ผิดนะผม เราไม่จำเป็นต้องไปฆ่าเขาอะไรจริงๆเกมนี้ฆ่าเยอะไปมันก็ไม่ได้มีค่าอะไรเนาะถ้าเราไม่ได้จบบ้านนะผม ถ้าคลิปนี้ก็ยาวไปเนี่ยก็ต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยครับผม ก็พยายามตัดแบบ ให้มันสั้นที่สุดแล้วเนาะแล้วก็เรื่องการเอาไอเทมอะไรพวกนี้มาไว้ในเกมเต็มเนี่ยผมก็ พยายามเอามันมาไว้เกมเต็มหน่อยเนาะไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไปนะผมถ้าเอามาแบบอธิบายแบบ ตอนเปิดคลิปมาอะไรอย่างงี้ พออธิบายเสร็จก็มาเข้ามาโหมดทดลองฮีโร่อีกเนี่ยก็ ยาวไป 40-30 นาทีเลยเอาไป <laughs> ไม่อยากให้ดูคลิปนานเกินไปเนาะเพราะว่ามัน บางจุดบางอะไรนี้มัน เราเล่นโทรศัพท์เนาะเราก็ต้อง การเวลาที่มันสะดวกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยากให้มันยาวเกินไปแล้วก็แบบยืดเยื้อเนาะจริงผมก็ไม่ชอบทำคลิปอะไรที่มันยาวๆแต่ว่า คลิปนี้มันยาวจริงๆว่ะ <laughs> รู้สึกมันจะยาวกว่าซาต้าป่ะอันนี้ไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าคลิปซาต้าเนี่ยก็ได้ผลตอบรับที่ดีมากนะผมก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่เข้ามา ดูนะผมแล้วก็เข้ามาติดตามเนาะ1 Subscribe ของ พวกคนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับยูทูบเบอร์ของผมนะผม ยูทูบเบอร์ทุกคนเนาะถ้าได้1 Subscribe เนี่ยก็ยากแล้วเนาะเพราะว่าก็ได้รับความ ไว้วางใจจากเพื่อนๆเนาะ ในการกด sub แล้วก็กดติดตามเพื่อจะดูผลงานของยูทูบเบอร์คนหนึ่งเนาะ เดี๋ยวก็ไม่ได้พากเกมเนาะ <laughs> มัวแต่คุยนะผมโอเคมันไม่มีอะไรแล้วมันไม่มีช็อตที่แบบว่าต้องอธิบายอะไรมากมายนะว่าการเล่น mage มันก็เดินวนๆไปหาเลนที่มันได้เปรียบแล้วเราก็ไปเล่นนะผม แต่ถ้าสมมติว่าเจอเลนที่มันไม่ได้เปรียบไป gank ไปดูไม่ เกิดประโยชน์อะไรเราก็กลับมาฟาร์มเลนกลางให้ไวที่สุดผมพยายามดู wave หลังป้อม2ดีๆนะถ้าวิธีการเคลียร์ wave เนี่ยผมจะแนะนำให้ดู wave ป้อม2เนาะ ป้อม2ก็คือ creep 3ตัวเนี่ยเดินเลยมาเดินเลยป้อม2มาแล้วเนาะ นี่ก็เราวิ่งกลับไปเลยนะเรายังไงเราก็ทันนะครับผมสำหรับการรับ wave นะ จังหวะนี้เราต้องระวังโอเมนนะอันนี้เพื่อนเล่นอะไรกัน <laughs> งงเหมือนกันนะคือมึงโอ้อันนี้ผมพลาดหนักมากเลยคือถ้าเมื่อกี้เราตั้งใจ flicker ไปยิง ulti นี่ก็ได้โอเมนแล้วนะผมคิดช้าด้วยแหละแล้วก็โดนเอเลนดอร์ใช้ ulti ผลักมาด้วยนะ ถ้าคิดเมื่อกี้คิดช้าด้วยแหละ ตอนเล่นนี่ก็คือพยายามแบบ ตึงตัวเองสุดๆนะคือไม่อยากเสียไอ้ supreme ไง <laughs> เล่นโซโล่กว่าจะขึ้นได้นี่คือเหนื่อยจริงนะเดี๋ยวไม่แน่นะผมอาจจะทำคลิปวิธีการขึ้น rank ของผมเนาะก็มีใน stream มีคนถามมาอยู่บ้างเนาะผม ขึ้นไป supreme ยังไงเนาะ โอเคนะเห็นไหมเนี่ยจังหวะนี้ map มันมองไม่เห็นอะไรนะก็ถ้าสังเกตดีผมเนี่ยถ้าเขาไม่ผูกผมก็จะไม่เดินเลยนะ เนี่ยแล้วก็ roam ของเราเนี่ยไปเคลียร์ wave เนาะ มันก็ทำให้เขาเห็นเนาะว่า roam อยู่ตรงไหนแล้วเขาก็จะกล้าเล่นมากขึ้นนะผมในจังหวะนี้ดูเหมือนเขาจะหิวเนาะ แต่เขาก็ พลาดนะโดนผมไหลนะครับผม กลายเป็น team fight เราชนะเฉยเลยนะแล้วก็เราเสียป้อมไปป้อมหนึ่งมันก็คุ้มอยู่ดีนะเพราะว่าเราได้เขาถึง5ตัวเลยนะครับผม จังหวะต่างๆอะไรพวกนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะเห็นไหมเราค่อยๆเล่นค่อยๆคลายผมอย่างที่เคยสอน combo ไปเนาะเราคลาย skill หนึ่งก็ dash ออกมาเนาะ จริงจะเรียกว่า dash หรือว่าteleport อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกเลยแล้วกันเนาะสำหรับ skill 2 lightning strike ครับผม จริงๆอ่ะใน ตอนที่ผมเล่นอยู่เนาะก็อันนี้ตัดมาจาก stream เนาะแต่ว่าแล้วก็ stream เนี้ยผมได้ลบไปแล้วนะเพราะว่าเพลงมันติดลิขสิทธิ์นะผมถ้าปล่อยไว้มันจะไม่ดีเนาะ กดโซโล่ รอเพื่อนซ้อมทีมเนาะ แต่ถ้ามีคลิปเกี่ยวกับการซ้อมทีมอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมก็จะเอามาให้ดูเนาะถ้ามีนะ <laughs> เนี่ยวิธีการเดินเนี่ยไม่เห็นอะไรไม่รู้จะไปทำอะไรได้ไหม มันถ้า map มืดเดินไปทำอะไรก็ไม่มีความหมายเนาะอันนี้เพื่อนเราเก็บมังกรก็ค่อนข้างที่จะรู้งานอยู่นะ อันนี้ลำฝั่งตรงข้ามเขาก็เล่นแปลกๆดูดิ roam เขาเล่นแบบโผล่ map อย่างเงี้ยเนี่ยไม่เพื่อนเขาเล่นยากนะคือโผล่ map ก็จริงแต่ว่าไม่สามารถเปิด position ให้ฝั่งตรงข้ามเล่นได้เนี่ยอันนี้ก็ลำบากเนาะ ทีมตรงข้ามเขาเล่นยากด้วยเหรอเนาะ ตรงนี้ก็ยิงค่อยๆยิงอย่างห่างๆอย่างห่วงเนาะสำหรับ Tulen นะผมไม่จำเป็นต้องเอาตัวไปแนบก็ได้เนาะแล้วก็ตาเนี้ยเนี่ยถ้าคิดจะเอาตัวไปแนบจริงๆเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังพวกฟอร์เลนเนาะ ว่าตัวมันแนบไปมันก็ไม่ได้เก่งอยู่ดีนะถ้าไม่มี Thunderclap นะ ก็ค่อยๆเคลียร์ creep ไปเนาะ ตัวเราเนี่ยเล่น late game ก็เก่งต้นเกมก็โหดเนาะนี่เห็นไหมดูตอนนี้เราของเยอะมากเนาะ skill ไปปุ๊บโดน Thunderclap เราช็อตไปทีหนึ่งยิง ulti ตายแล้วนะครับผม ตอนแรกก็ไม่ตอนแรกจะจบได้นะมันไม่จบสักที <laughs> เคลียร์ คือ creep มันหมดก่อนนะผม ก็กลับมา set fight ใหม่เนาะ ตรงนี้เนี่ยจังหวะนี้เราก็นี่ดูวิธีการไคเนาะเห็นไหมเนี่ยแบบผมก็จะ skill หนึ่ง dash ออก skill หนึ่ง dash ออกไปเรื่อยๆเนาะ บางทีทำแบบนี้จนติด passive เนี่ยก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเนาะเนี่ย เขาเดินมาเราก็โดนเราช็อตช็อตช็อตจนอยู่อย่างเงี้ยเนาะ จริงจังหวะนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรนะ เนี่ยก็ไม่รู้จะเอาไว้ทำไมเหมือนกันนะจริงๆผมก็อยากจะตัดไว้เนาะ แต่มันถ้าตัดขาดตอนออกไปมากเนี่ยมันอาจจะดูไม่รู้เรื่องนะอันนี้ก็ในที่สุดก็ตัดมาจนได้เนาะ <laughs> นี่เห็นไหมเนี่ยเราเห็นโอเมนตัวเดียวเนาะ แล้วตรงกลางโดนโจ๊กเกอร์ยิงไปก็เจ็บอยู่นะ แต่โจ๊กเกอร์เนี่ยเป็นตัวหนึ่งแล้วที่ late game ค่อนข้างโหดนะ นี่ดูผม burst โอเมนนะ เนี่ยเรายิงแค่ตีโอ้โหแต่สลิมอะเติมเมจมาจากสลิมเยอะมากนะเอาตายไปเนี่ย <laughs> โดนขังดีก็มันก็ไม่รอดเหมือนเดิมเนาะต่อให้มี teleport ถึง3ทีนะครับผม เนี่ยจังหวะนี้น่าจะขึ้นบ้านได้นะเพราะว่าเรา ก็ค่อยๆทำ wave มานะรู้สึกว่าเพื่อนเดี๋ยวมีพอเล่นลงไปทำ wave อยู่หน่อยแล้วก็เราพยายามแบบเอา creep ตรงกลางขึ้นมาแต่ว่าวิธีการเคลียร์แบบนี้มันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เนาะ ว่ามันจะเหมือนจะเป็นการเลี้ยงเขาไปด้วยนะยิ่งเอา creep เข้าไปไวแล้วก็ creep มันไม่ได้เข้าพร้อมกัน3หรือ2ทางเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เขารวยเร็วขึ้นเนาะเพราะว่าเขามีเวลาเคลียร์ creep ในเลนนะผมจังหวะนี้เราก็รีบเคลียร์กลางนะเพราะว่าเลนบนเนี่ยมันเข้าไปแล้วนะสำหรับ creep นะผม รู้สึกว่าเขาจะแหลมด้วยนะเห็นไหมเราโดนเราช็อต Thunderclap ไปทีเดียวเนี่ยเขาจะตายแล้วนะเรียบร้อยครับผมโอ้โห เนี่ยเนาะ Tulen แบบนี้เนาะค่อนข้างโกงนะแล้วยิ่งเป็นสาย jungle เนี่ยค่อนข้างที่จะโกงกว่านี้อีกนะครับผม ก็ตอนที่เล่นเอาไปเล่น jungle เนี่ยผมก็ไม่ได้อัดไว้ด้วยนะ คือตอนนั้นแบบอยากลองดูไงเห็นในแข่งเขาเล่นกันเยอะเอ้ยเฮียลองดูดิแม่งโอ้โหแม่งก็ เก่งจริงอะเนาะสำหรับ Tulen นะผมใน patch นี้เนาะ โอเคก็จบเกมไปนะครับผมสำหรับ rune item พลังแฝงก็แปะไว้ตามนี้เนาะ ก็ลองปรับเปลี่ยนใช้กันได้เนาะจริงๆไม่ต้องใช้เหมือนผมก็ได้นะผม ไปก็ ขึ้นมาแล้วคอนบูบรีนะครับผม ก็ได้ MVP ไปเนาะ damage ของเราเยอะสุดด้วยนะครับผมนะก็ดูที่ตัวไอคอนเนาะข้างใต้ชื่อของผมนะผมเห็นไหมเนี่ยก็ประมาณแสนกว่าๆเนาะ100,000อ่ะ โอเคก็ประมาณนี้ก่อนเนาะสำหรับการเล่น Tulen เนาะก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดนี่ก็กลับออกไปด้วยนะครับผมโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้านะผมโอเคสวัสดีครับ